บุญปากมีพี่น้องเอ้ย ขอสิซ่อมตีนเฮ็ดก่อนบัดนี้ กำลังคืดอยากกิน กำลังถามซื้อกินน้ำหมูพี่น้องเอ้ย พอดีสามีเก็บมาให้ ซ่อมซ่อมก่อนค่ะบัดนี้ โอ้ย สะอ่อนเนาะค่ะเนาะสะอ่อนดอกเพิ่นงามงามพี่น้องเอ้ยตีนขาบักใหญ่ ขาใหญ่ขาโตนขาใหญ่ค่ะ งามงาม งามกว่านี้กับบ่มีแล้วเด้อค่ะเด้อเฮ็ดปวกเด้อค่ะบ่แม่นค่อย ว้าย ข้อยสิกินแซ่บๆพวกนี้ กำลังปูรูปีดีพี่น้องเอ้ย ดอกจูมปลุดปิลิต บุญปากมีก็สิได้กินคือเพิ่นว่าเนาะกำลังคิดอยากกำลังทักถาม ทักถามหมู่ว่าโอ้ยผู้ใดมีเฮ็ดบ่มาขายให้แน่ว่าซั่น พอดีเพิ่นเอามาให้เนาะค่ะเนาะ งามหลาย ว่าสิบ่ได้กินน้ำหมู่แล้วปีนี้ ซ่อมซ่อมค่ะพี่น้องเอ้ยคอยสิแกงกินแซ่บๆใส่ผักนางตู่หอมๆ ใส่ใบส้มจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อืม งามอวนทวนอันนี้อันนี้ดอกบานเพิ่นเนาะค่ะเนาะดอกบานเพิ่น ถามในใจค่อยนะบ่มักแบบไหนคะมักจูมปลุดปลิดเจ้าค่ะเด้อนี่มักแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ปลูปีหลี จูลู่จี้ลี่อยู่ งามคักนะคะเนาะอ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ่อนหลายงามคักเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อจ้าเด้อขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะมาเบิ่งมาแยงให้ข่อย ข่อยก็มาซ่อมให้หมู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะอ่อนซ้อนหน้าเฮ็ดคักแน่ เฮาซ่อมแบบนี้แล้วเฮาก็ล้างมันสิง่ายเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาบ่ซ่อมนี่ล้างมันก็สิดินหลายเนาะค่ะเนาะมันก็สิแยอันนี้สงสัยเป็นเฮ็ดดินทรายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยมุกดอกมุกดอกงามเนาะค่ะเนาะ ขานะยาวแต่แท้ยาวคักยาวแน่ ถ้าเฮ็ดโคกนี่สิบ่สิบ่งามแบบนี้เลยค่ะเฮ็ดโคกนะ เพิ่นสิขาสั้นๆเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นเป็นเฮ็ดดินทราย เพิ่นก็เลยงามงามพี่น้องเอ้ยคือนะ เพิ่นอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน พี่น้องเบิ่งดอกนี่เจ้าค่ะเจ้าค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ งามคักงามแน่ งามหลายแท้ๆ พัฒนาแล้วก็งามคักงามแน่ อ่อนซ่อนเลยเบิ่งในพี่น้องเอ้ยดอกแตกแตนเล่นมา ไปนะไปพ่อเพิ่นนะได้สองกระต้าได้เพราะว่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ไปเอาน้ำหลังเพิ่นไปญาติเอาน้ำเพิ่นไปขอญาติเพิ่น ไปพ่อเด็ดคักๆเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้ คือสิม่วนซื่นโฮแซวคักแน่คือ จิ้มปลุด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 อ้าว จะไหนมีแต่ว่าเพิ่นไปเก็บเนาะพี่น้องจะว่าเพิ่นไป ซื้อเอากับบ่จักดอก <laughs> เสียมาจังใดก็ยากดอกเนาะค่ะเนาะขอแต่เราได้กินเป็นพอเฮาบ่ฮู้ดอกเนาะ แต่เพิ่นไปอีกก็ได้ค่ะเพิ่นไปเลาะอีกแล้ว เพราะว่ากระเจ้าเก็บนั่นแหละ งามแฮงพี่น้องเอ้ยค่อยสะอ่อนแข้งขามันนะ ค่อยมากได้ขาใหญ่ๆแบบนี้นะย่ำกุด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  โอ้ย คักแตะคักว่าเสียดายดอกมันแตกเนาะค่ะเนาะ เสียดายค่อยนะ ก็สิล้างเวลาล้างเขาก็เอาอันอันนั้นค่ะมันจากล้างง่ายเขาเอา เอาเกลือน่ะนะคะเกลือสินเทาบ้านเรานี่แหละเอาเกลือเอาใส่แล้วเขาก็ ใส่กะละมังแล้วเขาก็ล้างเนาะค่ะเนาะบัดนี้ ล้างล้างบ่ยากหรอกค่ะคันเฮาได้ขูดไว้แบบนี้แล้วนะเพื่อสิล้างบ่ยากดอกเพื่อสิล้างสบายสบาย อ่อนซ่อนเด คักกะกะดอกค่อยอยากไปเก็บเด้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ค่อยอยากไปพ่อเด้ค่อยอยากไปพ่อหม่องเพิ่นอยู่เด้ เพิ่นออกเป็นหมู่เด้เนาะค่ะเนาะอันนี้เนาะเพิ่นสิบ่ได้อยู่ผู้เดียวได้เฮ็ดอันนี้เพิ่นสิออกเป็นหมู่เป็นเหล่าเนาะเนาะค่ะเนาะ ได้ขี้ดินอยู่บางรถหนึ่งนี่นะคะ
ครับ ของอันเจ๊ครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่รับชม
เจ๊ครับ